ชื่อลำพันธ์ไม้สันเทีย
ครับนี่อยู่พี่อยู่ที่
บ้านโคกสง่าหมู่2หนองสลาย
อำเภออะไรครับ
อำเภอปากช่อง
จังหวัด
นครราชสีมา
อ๋อครับครับนะ พี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าก่อนทานโพลีน่าเคดีเนี่ยเป็นอะไรมาก่อนครับ
ข้อเข่าเสื่อมความดันไขมัน เป็นทุกอย่างแหละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอเข่าเสื่อมเป็นไขมันเป็นความดัน
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
อ๋อ
กินยาหมดหลายอย่างเพราะ
เหรอเป็นไปมานานไหมพี่
เป็นพ.ศ. 49
49โอ้โหครับ
สิแล้วก็ส่งข้อเข่าสองข้าง
ครับ อ๋อเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับมันเป็นยังไงบ้างพี่ข้อเข่าเสื่อม
มันปวดค่ะ
ปวด
หมอก็นัดผ่าแล้วเนี่ย
อ๋อ
หมอให้นัดเปลี่ยนเข่า
อ๋อที่เข่าเนี่ยนะหมอให้นัดเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ครับและ
พอดีก็เลยมาเจอไอ้ลุงเลยบอกแนะนำให้กินยาตัวนี้
อ๋อให้ทานโพลีน่าเคดีเนี่ยนะ
ก็เลยมาลอง ค่ะก็เลย
วัน
ค่ะ แล้วก็เดินได้แล้วก็หายปวด
อ้าว
แล้วก็เดินตรงเลย
เอาแสดงว่าก่อนมาทานนี่เดินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดินได้เดินเหมือนเป็ดน่ะเดินแบบเป๋ๆอ่ะ
อ๋อที่เดินอย่างนั้นเพราะว่าปวดเข่าใช่ไหม
ค่ะเข่ามันปวดสองข้างเลย
อ๋อที่ว่าหมอจะนัดผ่า
ค่ะหมอก็นัดผ่าให้เปลี่ยนเข่าแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่งไปทำมาได้ปีกว่าที่นี่เขาก็บอกว่าจะให้เปลี่ยนข้อเข่าใหม่
แต่ อ๋อ ครับ แล้วก็คือไม่ได้เปลี่ยน
ก็เลยแสดงว่ากินยาตัวนี้คงไม่เปลี่ยนแล้ว
แล้ว
จะกินไปเรื่อยๆค่ะ
ครับตอนนี้ทานโพลีน่าเคดีมานานหรือยัง
ประมาณ2 ขวดใหญ่ก็อีกขวดเล็ก
อ๋อ2 ขวดใหญ่คือขวดที่ถือเนี่ยนะแล้วก็อีก2
ค่ะ
ขวดเล็กเอามินินะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วทานเนี่ยประมาณกี่เดือนแล้วนะ
คงจะ3 เดือนแล้วแหละแต่ว่ามันเห็นผลประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันก็เห็น
3 เดือน เห็นผลมา ที่เห็นผลเนี่ยพี่สังเกตจากตรงไหน
ที่ว่ามันเดินได้เดินตรงอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ้าวเหรอ อาทิตย์หนึ่งนี่เดินได้เลยเหรอ
เดินได้เลยถ้าเดินเหมือนเป็ดนี่แหละ
กิน แต่เดิมเดินเหมือนเป็ดเนี่ยนะ
จ้าแล้วที่นี่พอกินยาไปขวดเล็กอ่ะหมดไป2
แล้ว
ขวด4 วัน
ครับ ครับ
หลังจาก4 วันไปอีก3 วันก็จะเดินตรงเอง
อ้าวเหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยพี่ทานตัวนี้ตัวเดียวเหรอหรือว่า
ทานแต่นี่ตัวเดียว
อ๋อครับตอนนั้นตัวเดียว
ค่ะ
โอ้โพลีน่าเคดีครับทานแรกๆเป็นไงบ้าง
มันเฉยๆค่ะ ก็
อ๋อเมื่อก่อนนี้พี่บอกว่าเดินเหมือนเป็ดเลยเดินไม่ไหวเลยครับ
เนี่ยมันถึงยืดตัวนี่อย่างนี้แหละ
อ๋อเมื่อก่อนเดินอย่างนี้เลยเหรอ
จ้าพอมันกินยาจะไม่รู้สึกว่ามันจะไล่แล้วมันจะ ยืดขึ้นเลยอ่ะ
ประมาณ3 เดือนเลยนะ